ไหนอ่าไม่เอาเองอ่ะ ไหนดูน้องก็นี่เห็นไหมเนี่ยดูการันเห็นไหมไม่ร้องเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจะถือให้หนูร้องบ้างเนาะการันเนาะ เออเอาอะไรเอาอะไร เอาอะไรเออเออ อ่านี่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 อ่าไม่เอาให้แล้วเนี่ยเอาไหนไปชี้ ไปชี้ อืมเอาหมอนกับผ้าเน่าอ่ะ อุ้ยโดนหัวกระลันเลย อ่านี่นี่รีโมทอ่ะ เอาไหนเอาไหนอีกคราวนี้ อืม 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 เออ เออ อืม ดูด้วย เออ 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 เอออ่ะเอาไหน เอาไหนอันนี้เนาะอันนี้เนาะ เออ ไหนมีใครจะสู้บ้าง เออสองคนเลย นั่นคนนี้ก็จามคนนั้นก็ขี้มูก เออนะนะมือแม่ไม่ว่างอุ้มน้องอยู่เออก็ต้องจับหัวนะ เออ <laughs> นี่ไงแม่ก็จับแล้วเนี่ย เออเห็นไหมครับครับ อืม อ้าวอ้าวมาดึงตีนอีก ดึงผิดที่แล้วอ้าว <laughs> เอาหัวมาให้แม่จับเออเออ อ่า เออนะเออนะ เออนะเออนะ อืม เอ้ย อ้าว ใครจะเอาอันไหน ไหนเออใครร้อง หืม เออ